พรรคเพื่อไทย หัวใจเพื่อเธอ
ประสานส่วนกลางทำงานร่วมกับจังหวัด พัฒนาร่วมทุกท้องถิ่นเทศบาลและอบต. สวัสดีครับป้อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลเมืองแป และตำบลตงกวาวหมู่ 1 หมู่ 4 และหมู่ 5 ตีฮักและเคารพทุกท่านครับ ผมเป้ผดุงเกียรติ เอื้อระพีกุล ผู้สมัครสจ.แปเขต 1 อำเภอเมืองแป เบอร์ 1 จังหวัดแปครับ ท่านวรวัฒน์ เอื้ออภิญญกุล และคุณหมอทศพรเสรีรักษ์พรรคเพื่อไทย เปิ้นได้มีนโยบายบ้านร้อยเมืองพัน มหัศจรรย์ล้านปี และนโยบายน้ำและเศรษฐกิจ เพื่อร่วมกับพ่อแม่พี่น้องคนเมืองแป พัฒนาจังหวัดแปบ้านเฮา สร้างเศรษฐกิจ สร้างรายได้ พัฒนาเมืองแปของเฮาคือเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยว บ้านร้อยก็คือการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย ในระบบ AR VR แสงสีเสียง หรือภาพเสมือนแต้ มาบอกเล่าเรื่องราวเมืองแปในอดีต ย้อนกลับไปเมื่อหลายร้อยปี ท่านจะได้พบกับความตื่นตาตื่นใจ ความตื่นเต้นเร้าใจ กับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาแอ่วเมืองแปบ้านเฮาครับ ในเมือง 1,000 ปี พี่น้องจะได้พบกับความตื่นตาตื่นใจ ย้อนยุคไปในอดีตของเมืองแปที่มีอายุกว่า 1,200 ปี ตั้งแต่สมัยเมืองพลนคร เวียงโกไส จนถึงเมืองแปของเฮาในปัจจุบัน นอกจากนั้นแล้วเฮายังจะมีโครงการพัฒนาจังหวัดแปตีเกี่ยวกับเรื่องน้ำดังนี้ 1. น้ำในแม่น้ำ เฮาจะมีโครงการกั้นและยกระดับน้ำในแม่น้ำยม รวมทั้งแม่น้ำสาขาฮื้อพ่อแม่พี่น้องได้มีน้ำกินน้ำใจ 2. ระบบส่งน้ำบ่ว่าจะเป็นคลองส่งน้ำเมืองฝ่ายต่างๆ จะได้รับการพัฒนา พ่อแม่พี่น้องจะได้ใจน้ำอย่างเต็มตีครับ ต่อไปด้านเศรษฐกิจได้แก่ 1. การแปรรูปอาหารพื้นเมือง และผลผลิตทางการเกษตร 2. การพัฒนาแฟชั่นสิ่งทอ ผลิตภัณฑ์ผ้าด้นมือ เครื่องเงิน และสินค้าที่เกิดจากคนในชุมชน ต้องได้รับการพัฒนาและผลักดันให้เป็นระบบ และแน่นอนที่สุดครับ นโยบายด้านการท่องเที่ยว ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่เขาจะผลักดันท่องเที่ยว 12 เดือนเยือนแปเขาจะมีการทำรูทท่องเที่ยว หรือโปรแกรมท่องเที่ยวตลอดระยะเวลา 12 เดือน แอลแปได้ทุกฤดู แอลแปได้ทั้งปีครับ พี่น้องครับ ภายใต้การบริหารงานของท่านอนุวัฒน์วงศ์วรรณผู้สมัครนายกอบจ.แปเบอร์ 1 และผมเป้ผดุงเกียรติเอื้อระพีกุล ผู้สมัครสจ.แปเบอร์ 1 ขอให้ความมั่นใจกับพ่อแม่พี่น้องว่า ถึงเวลาแล้วครับ ที่การพัฒนาและงบประมาณต่างๆ จะเข้ามาสู่เมืองแปบ้านเฮา เพราะฉะนั้นในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคม 2563 เลือกอนุวัฒน์ วงศ์วรรณ เป๋นนายก อบจ. แป้เบอร์ 1 และเลือกผม เป้ ผดุงเกียรติ เอื้อระพีกุล เบอร์ 1 เป๋น สจ. เขต 1 อำเภอเมืองแป้ เข้าคูหา กาเบอร์ 1 ขอบคุณครับ
พรรคเพื่อไทย หัวใจเพื่อเธอ มั่นคงเสมอเพื่อเธอเท่านั้น รู้ไหมเพื่อไทย